ได้ไอ้นั้นแม่ลงหรอ
ฮะ
สายอ๋ออยู่นอก
อยู่นอก อ่าบ่ายๆนี้เครื่องขึ้นแล้ว ที่นครสวรรค์นะ
ลงลง
ดูก็ปล่อยแล้วนะ
แล้วก็หย่อนลงเลย นี่ดูเลย ทีแรกมีหม้อน้ำนะหม้อน้ำถอดไปทำใหม่ เปลี่ยนฝาบนฝาล่างนะ ตามลงไปตามลงไป ลงไหมอ่าข้างหลังลงแล้ว
เย็นเย็นเดี๋ยวก่อน
อ่ะลงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน ลงเรียบร้อยเครื่อง เดี๋ยวถอดแผ่นคลัตช์ดูให้ลูกค้าก่อน นะก่อนใส่เกียร์ เพราะว่าถ้าไม่ถอดเนี่ยแผ่นคลัตช์มันอยู่นานแล้วมันจะติด ต้องถอดมาขัดก่อนนะ เครื่องก็ลงได้ตามสเปคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่รายละเอียดใส่จุดยึดสายไฟ ธรรมดาหม้อน้ำมีนะธรรมดาหม้อน้ำมีแต่นี้เอาหม้อน้ำไปทำอยู่ นี่นะบรรยากาศสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ร้อนด้วยวันนี้ งานได้ตามสเปคแน่นอนดูเลย นี่ เกียร์ก็มานี่แล้ว ตัวนี้เป็น retard นะ เป็นเบรกไฟฟ้า retarder เจ็ดเกียร์นะเจ็ด speed เดินหน้ารวมเกียร์ถอยหลังเป็นแปดเกียร์นะ เดี๋ยวเช็คแผ่นคลัตช์แล้วก็เดี๋ยวรอใส่เดี๋ยวรอชมเลย นี่นะถอดแผ่นคลัตช์ออกมาดูให้ลูกค้าแล้วพอดีแผ่นคลัตช์หมด ก็เดี๋ยวไปซื้อเลย ก็ยังไม่ใส่นะ เกียร์เดี๋ยวรอรอคลิปตอนเย็นแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูแผ่นคลัตช์หลังรถลูกค้านะ นี่ แผ่นคลัตช์ที่ถอดมาจากเครื่องนะ หมด ภาพเสีย ตัวหนอนหลวม ดังก็แก๊กแก๊กแน่นอน ไหนๆเราจะประกอบไปแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ร้านอะไรอยู่ไม่ไกลนะเดี๋ยวให้ลูกค้าวิ่งไปซื้อ อันนี้เลย หม้อน้ำน่าจะมาวันพรุ่งนี้นะหม้อน้ำ วันพรุ่งนี้หม้อน้ำมา เดี๋ยวรอชมนะ พรุ่งนี้เจ้าซูเปอร์เกรสนะ จะแปลง ร่างเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะ ยกเซต
รู้น่ะแฟนจากเจ็ดร้อยก็ทำเอาใส่กับซูโม่
เดี๋ยวรอชม อันไหนพี่
นู้นน่ะเดิมเป็นเจ็ดร้อยครับแต่ว่าไม่ชอบเอาซูโม่ใส่
ไหนตัวนู้นบ่
นู่นน่ะเดิมเป็นเจ็ดร้อย
ตัวนู้นเดินไปเจ็บร้อยเอาซูโม่ใส่ โอ้
ใจมันรัก
ใจรักซูโม่นะ
ใจมันรัก
<laughs>
เดิมเลยเป็นรถเจ็ดร้อยประกอบมานะแต่ว่า
ฮะ เหรอ
เอามาเอาหัวซูโม่ใส่
อย่าไปเชื่อมากนะคนเนี้ยกลางคืนชอบหนีเที่ยวเนี่ย <laughs>
เอ๊ะมันนั่นแหละเอาความลับมาเปิดเผยได้
<laughs> ก็นี่พี่เรืองนะแกอยู่นี่เขามาหาผมแทบทุกงานเลยผมมานครสวรรค์ ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดเลยดีกว่า ที่มานะ อ่ามีมีบ้านนายก บ้านนายกออดไม่ได้ไป
ใช่
นอกนั้นแกมาหมด นี่นี่แล้วก็หวีคัดก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็จะขัดให้แบบนี้เลยนะหวีคัดกับเอ่อไฟวิว เดี๋ยวไฟวิวก็ขัดด้วย ไม่ต้องกลัวนะจบแน่นอน ไม่ได้ไปถึงจับยัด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 ใส่นะผมต้องแกะดูทั้งหมด นี่นะทุกอย่างลงได้ตามสเปคหมดเลยนะ นี่ งานยามบ่ายนะ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปตอนเย็นทีนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับผม